เอาละครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นตะกร้อข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งนี้สองคนนะครับฝั่งนู้นป๋าตีรอข้ามนะครับ ป๋าตีสู้จริงนะครับฝั่งนี้ชิดภูพานนะครับแลกข้ามหัวแปรครับ สวัสดีพี่ลิศลินนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ลิศซันแบ็กด้วยนะครับสวัสดีคุณ ทองดี สวัสดีคุณเกตด้วยนะครับผม
ห้วยเป้า ที่ติดกันนะ
ชิดภูพานครับจับคู่กับป๋าเบิ้มอ่อนนุชนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น ป๋าหมานศรีนครินทร์ครับกับสถิตนะครับเป็นตัวยกให้ป๋าตีนะครับ ครับชิดภูพานเปิดครับดูป๋าเบิ้มไหล ดีครับ ศูนย์ต่อสองครับ ชิดภูพานเสิร์ฟ โอ้มาไหลมาสวยครับ เอาเกี่ยวได้ครับชิดภูพานเล่นเองลูกนี้ ตีไปหาน้ำมันโอ้กระชอกครับ หนึ่งต่อสองครับ ตัดหยอดครับสถิตเปิดทีเดียวครับ ยังยกได้อยู่ครับโอ้สวยเลยครับลูกนี้ ปิ่มปิ่มเน็ตแบบนี้ครับป๋าตีกดเลยครับ สองต่อหนึ่งครับ มาที่ชิดภูพาน หรือว่าป๋าเบิ้มครับ หนึ่งต่อสองครับ ไล่ไปที่ประมาณครับ ชุดสวยครับ โอ้ทิมสองจังหวะลูกนี้ หยอดคืนครับอือ ชิดป๋าตีรับลูกไม่ได้ใช่ไหม เราข้าม สุริยนต์ยืนยาวครับ บางตั้มเปิด อะไรนะ หงเปิดหงรอแล้วครับ ลุงเจริญบ่อยนทักทายนะครับ สามต่อสองครับ ไปที่ ขวามาครับ ล้นครับ เล่นเองครับชิดภูพาน
ช่วงนี้ มีมีโทรมาอะไรมือหนึ่งมืออยู่มา
สี่ต่อสองครับ ตัดไปที่น้ำหมาครับ ยกขึ้นมาครับป๋าตีป๋าตีกดตรงกลางครับติดหลังเท้าชิตุพันธ์ ดูครับ มงแก้ไปครับยังติดซ้ายน้ำหมานไหลมา ป๋าตีกดอีกทีนึงไปที่ป๋าเบิ้มโอ้ย เรียนทรงครับ สวัสดีพี่ไก่แจ้ครับสวัสดีคุณองค์อาจนะครับสวัสดี ต้นสุขุมวิทครับผมเปิ้ลฝุ่นครับ เอาครับเสิร์ฟหยอดป๋าเบิ้มครับ ไหลเข้าไปห่างแล้วชิตุพันธ์ต้องแก้ครับ โอ้โหแก้ตรงนี้ครับ สวัสดีพี่หนุ่มอีกครั้งครับผม สี่ต่อสองครับชิดภูพานครับ ช่องกลางครับเอาครับสถิต แหวกข้ามมาก่อนครับ รอนะครับ หล้นนะครับป๋าเบิ้ม เอาครับมีช่องครับ เบิ้ม ตอนนี้ยกขาดครับยกล้นอยู่นะครับ สองต่อสี่เอาเปิด จานใหม่ครับ อือหือเคาะลูกนี้ครับดีครับเหลี่ยมนี้ สี่ต่อสองครับ ช่องกลางครับสถิต เปิดยกเองครับ สองต่อสี่ครับ ตัดหน้าขวาครับชิดเอายังเปิดได้ครับทันไหม เอา เยาะมาเอาปาเบิ้มทีเดียว เอ้ายังได้อยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ ดูครับปาตีโอ้ยกดดีครับ สวัสดีเช่นกันครับผมขอบคุณที่แชร์นะครับแจ้นะครับสวัสดีคุณสอนนะครับ พี่ก้างสายเขียวนะครับเอาครับทักทายนะครับมิงกระบาด้วยครับเพื่อนชาวเมียนมานะครับ สวัสดีนพดลดวงใหญ่ครับสวัสดีน้องมอสนะครับ เอาครับชิดเปิดหัวดูปาเบิ้มไหลเข้าไหม ห่างนิดนึง อือหือเล่นเหลี่ยมครับ คู่นี้ต้นกับพี่แดงได้ไหม ฝั่งสองคน ต้นกับพี่แดง ชิดต้อง เตะกับชิดต้องขี่ๆหน่อยครับชิดต้องมีขี่ห้าสี่นะครับ ดูว่าไหลเข้าไป ดูว่าติดน้ำหวานครับ อือหือช่วยกันดีครับฝั่งสามครับ ดีครับครับผมนะครับ สวัสดีคุณกิตคุณนะครับ สามต่อสี่ครับประมาณเสิร์ฟมาครับ อ๋อเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ดูครับ ไหลหน้าไปเลยครับอ๋อครับล้นหรือเปล่าล้นคืนครับอ๋อชิตุพานให้โอกาสป๋าเบิ้มอีกครั้ง เคาะลูกนี้ติดหลังเท้า ล้นคืนมา เอาใหม่ครับป๋าเบิ้มต้องช้อนให้เข้าครับ โอ้โห บิดลูกนี้ครับ มองตรงตะข่ายครับไม่ได้ประตูนะครับแบบนี้ครับ สี่เท่าครับเสียแต้มครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟไม่ถึงครับ เบิ้มชิดเก่งมากอันตรายไก่แจ้ ต้องเอาดับครอบยกไม่รู้จะไหวไหม โอ้ย ดูครับตั้งแค่ป๋าตีนี่จะผ่านหรือเปล่าครับดูครับป๋าเบิ้มยัง ยังยกไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ครับดูเก็บได้หมดแล้วฝั่งนู้น มาครับป๋าตีเข้าช่องกลางครับดูครับป๋าเบิ้มยังมีความช้าอยู่นะครับ สวัสดีป๊อปแมคโคนะครับ คนรักตะกร้อครับแต่ไม่ค่อยค่อยสนามเข้าสนามนะครับตอนนี้ ดาบครอบยกขี่เกินนะครับพี่ไก่แจ้นะครับ สี่เท่ากันนะครับ ดูประมาณโยงมา ครับไหลเข้าไปครับป๋าเบิ้มได้ทำครับลูกนี้กดลงไปครับ เอ้ยต้นสุขุมวิทกับพี่แดงสู้ไหมคู่นี้ ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ ข้ามฟรีข้ามฟรี เออข้ามฟรี ข้ามฟรีชิดซ้อมให้นะต้นน้องต้น ข้ามฟรีก็ได้สู้นะพี่แดงก็เตะ เตะหายเหมือนกันนะ เอาชิดวัดเปิดแล้วพรุ่งนี้ดู อาทิตย์หน้ามาเลยนี่ได้ซ้อมข้ามฟรีคู่นี้เนี่ย ว่าต้นคุมน่าจะเป็นต่อป่าเบิ้มนะ วีรพงษ์ขวัญเดิมนะครับ สวัสดีนะครับจากเดียวกับแอน เดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยตอนนี้พี่ไก่แจ้ครับ ผมไม่ได้เข้าสนามนานเลย กลัวอด อดลงไปเล่นไม่ได้เจ็บเข่า เจ็บสองขาเลยก้าวลงบันไดมันเหมือนเหมือนมันค้ำอยู่อ่ะมัน มันไม่งอตามวง ร่างกายกรอบมัน หกต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟชิตภูพานครับ
เอ้ยมัด มันมีห้าสองสองร้อยหรือเปล่า
เปลี่ยนฝั่งนะครับหกแต้มนะครับแล้วก็เตะสิบสองแต้มครับสวัสดีช่างนุนะครับ
หกสี่ ฟังนี่หรือฟังฟังฟังคิดตรง
ฝั่งนี้สามคนนะครับป๋าตีสู้จริงนะครับหรือว่าป๋าตีผักหวานนะครับ รอข้ามอย่างเดียวนะครับ หกต่อสี่ครับ ทีมงานศรีนครินทร์นะครับ เป็นตัวยกให้ป๋าตี ยังอยู่สเปซสปาอยู่เอาครับป๋าเบิ้มงัดมา ดูครับช่องว่างตรงป๋าตีครับ เจ็ดต่อสี่นะครับ ยังยกไม่ได้นะครับสองคนนี้ครับ เวทคมอยู่นะครับชิตภูพานนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับ เอาประมาณซ้าย ขวาครับ โอ้ลูกนี้ครับ ป๋าตี ลูกนี้เขาเรียกว่าหยองไว้นะครับหยองไว้ครับ แปดต่อสี่ครับ ตัดหยอดครับ ครับดูประมาณยกได้ไหม อืมอัดไว้ครับ ยังติดป๋าเบิ้มครับ ไม่เสียแล้วลูกนี้เอาป๋าตีเข้าจุดแล้วรอแล้วครับ หยอด อืมลูกนี้ครับกลางปีกครับเชลซีกัปตัน เจ ที นะครับทักทายนะครับ คนเจ้าชู้ขาจะไม่ค่อยดี <laughs> เฮ้ยพูดพูดถึงตัวเองใช่ไหม เอาแล้วก็ป๋าเบิ้ม หนึ่งสองมาไหลมา เอาครับยังไงเข้าจุดไหมข้ามไปครับ อ๋อป๋าเบิ้มออนุชไหลเข้ามาสวยเหลือเกิน ไม่เหลือครับ สวัสดีน้องยูนนะครับน้องชายครับ ไม่มาเที่ยวเลยครับ สวัสดีน้องแจ็คชุมแพครับผม เจ็บเข่าสองข้างเลยครับ พี่ป๊อปชอบเลียอุ้ย ถ้าคน ถ้าคนไอแบบเดียวกันเขาจะรู้ทางกันนะครับ นี่ครับ ช่างเบิร์ดนี่อีกคนนึงครับ สู้ว่าไอเฮาข้ามฟรี ไม่ใส่ไม่ลงเตะนะครับแก๊งมิจฉาชีพนะครับ เอาครับมุดเอาหัวครับป๋าเบิ้มโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีอยู่นะ เอาครับดูลูกนี้ยกป๋าตีวิ่งโถมใส่ครับเรียบร้อย ห้าต่อแปดครับ สถิตช่องกลางครับ ทิศภูพันธ์ เอ้ยเปิดไปไหนครับ รถซอยตันขอเวทเล็กๆนะครับแอดมิน อันนี้ก็น่าจะเล็กนะครับเวทนี้ครับ หกต่อแปดแล้ว เอาครับชิตภูพันธ์เปิดโอ้ปาเบิ้มอืมครับเปิดไม่ดีนะครับ เอาประมาณยกสวยครับ เอาละครับ ลวนไปเองนะครับชิตภูพานนะครับ ยูนไทยประกันจะแก้ลมแดงไหม ช่วยลุมกินพี่เบียร์หน่อยนะครับ อยู่คนเดียว บอกว่าเข้าประจำฐานด้วยนะครับเสียเบียร์นะครับ สนามไหนครับ สวัสดีน้องตั้มนะครับศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ แปดต่อเจ็ดนะครับ ยังตามไม่ทันครับฝั่งนี้ สถิตครับ อาหมานยกห่างครับ โอ้ยก็ขาวปลอม โอ้โหป่าเบิ้ม โอ้โหยังเก็บได้ครับลูกนี้ โอ้ยเคาะเอาครับ แม่ป่าเบิ้มเนี่ยแก้มาสวยมากครับเอาไม่ลงครับชิดภูพานครับ
ต้องให้ทั้งมือสถิตสถิตเสิร์ฟเป็นยังไง
หกสี่เอี่ยวไหมครับ มันออกสื่อมันไม่ดีนะครับเสียเบิร์ดนะครับ แต่ยังไม่มีเจ้าครับตอนนี้ สวัสดีครับแอดสวัสดีน้องแจ็คนะครับแจ็คอุบลนะครับ ฝากสวนป่า ตีนะครับ โอ้ยเบาบาป เจ้ามัวแต่ไปหาตั๋วกินแต่ผู้เบาโรงงานนั่นแหละ ไหลไปครับปาตี โอ้โห ฟ้าปาตีครับ อืมเทคตัวได้ดีนะเมื่อกี้ครับ อยากเจอเอกครับ เอกไหนครับ สถิตเปิดเดี๋ยวครับน้ำมัน ล้นหรือเปล่าล้นครับชิตุพานเล่นเองครับจังหวะสองครับลูกนี้หลอกตีครับ
สองเอ้ยสองเอ้ยสามต่อสาม
สวัสดีคุณฝ้ายนะครับคุณฝ้ายนัทนันนะครับ
ออกตัวแม่จะได้บอกตัวเลยครับนั้น
ผมชอบตะกร้อนะครับ จะขอถ่ายรูป
สามหนึ่งอีกร้อยนึง
เท่าไหร่นะไม่ได้ยินกรรมการแล้วเอาประมาณไล่ไป ห่างครับปาตีตีอัดไปที่ปาเบิ้มเข่าแตกครับลูกนี้ สวัสดีหนุ่ยหัวระเบิดนะครับนี่ เหลาสวนวิมารอแล้วนะครับ เจ็ดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็กรรมการก็ชาวเมียนมานะครับ ฟังไม่ถนัดนะครับ โอ้สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดครับ เอาครับดูครับสถิตเปิดสวย ยกดีอาติโฉบไม่โดนชิดภูพานจังหวะสองอ้าว โอ้โห จะมงหนีครับ ไม่ได้ดูคนยืนรอเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เอกครับเอกไหนล่ะ เจ็ดต่อสิบครับ ประมาณ ชิดภูพานจังหวะสองครับโอ้โหอัดมาที่สถิตครับติดเข่า ปาตีเสยขึ้นไปก่อนครับ ต้องรอทำอย่างเดียวนะครับปาตี โอ้โห กะว่าไม่ให้งัดเลยครับ บางจัดครับ สวัสดีพี่เล่นะครับ เล่น้ำแดงนะครับ ดูป่าเบิ้มมนุษย์ครับดู วัยหกสิบกว่าเจ็ดสิบเอ้ายังไงยังได้อยู่ ตีเหลี่ยมลูกนี้ อ่าครับอีกหนึ่งแต้มครับ เก้าต่อสิบแล้วครับ สวัสดีปากน้ำชัดเจนสวัสดีน้องบอยนะครับสวัสดีคุณยงยุทธนะครับ ปากน้ำครับ เก้าต่อสิบครับ มาเอาครับชิรุพานเปิดไม่ดีแล้วโดนลูกเสิร์ฟกวนโอ้ยครับแก้ไขได้ดีครับ
รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะเอาลงนี่
สวัสดีมอสมาด้วยนะครับผม พลิกไปพลิกมาครับผม เปิด ไหลเข้ามา อาปาตีต้องแปรข้ามไปก่อนครับดูครับชิรุพานป่าเบิ้มดันมาครับ โอ้โหผิดจังหวะครับเข้าไปเก็บ สวัสดีน้องพรนะครับ น้องพรอาอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำนอนได้เลยนะครับน้องพรนะครับ สวัสดีครับแอสสวัสดีเสียชาญด้วยครับผม สิบเอ็ดเก้าหรือเปล่าครับ ผมฟังเสียงกรรมการไม่ไม่ชัดครับ อาทิตย์นี้อยากให้ยูนไทยประกันมาเดี่ยวกับ รวมแดงที่สาทรเลยแพ้เลย วันอาทิตย์เอ่อ ยูนน่าจะหาล้างแอร์ดีกว่านะครับล้างแอร์ ซ่อมแอร์ซ่อมพัดลมน่าจะใสกว่านะ เอ้า ยังได้อยู่นะครับดูปาที เอาครับได้แต้มครับ อือหือ
เท่าไหร่นะ ฝั่งฝั่งนี้สิบ ฝั่งไหนจะเกม
เบาะเมืองดอกบัวคนวาริน
เอาเว้ยตะหมานมั่นใจเลยเว้ย
สิบซีเอะนะครับไป ที่ภูพานดูเปิดไม่ออกอีกแล้วครับดูครับ แบบนี้ครับติดเกี่ยวเลยครับ ดูกับปาตีกดลูกนี้ติดขาขวาเฉยเอายังไง มาประมาณโอ้ย นึกว่าจะกดลงสั้นครับประมาณเดินเร็วไปหน่อยครับ ไม่งั้นสิบเอ็ดเท่านี้ได้มันเลยครับ มัดมัดบอกน้องพรอาบกินข้าวอาบน้ำนอนเลยใช่ไหม
ฮะ
น้องพรอ่ะ
ฮะ
บอกน้องพรกินข้าวอาบน้ำนอนเลยใช่ไหม
เออบอกแล้ว
อ่าอ่าโอเคน้องพรนะโอเคนะรู้เรื่องนะเออ นั่งวินมาได้ไหมมัด
โอ้จะมาทำไมเดี๋ยวกลับ
<laughs> โอ้ยตีลูกนี้โอ้โหเหลี่ยมครับ เห็นว่าจะไปคาราโอเกะต่อมั้งไม่รู้ เอาครับแต้มนี้เพื่อตีเสมอครับในสนามครับ
สองลองสองลอง
<coughs> เสียงข้างนอกมันปลุกอารมณ์นะครับตอนนี้ สิบ ต่อสิบเอ็ดป๋าเบิ้มอนุชยกขึ้นมาสวยครับชิดภูพานกดนี่ครับถ้ายกแบบนี้ครับ
สามลอง ไปสามลองร้อยเดียว
เอาครับยังปิดไม่ลงครับดูครับชิดภูพาน สิบเอ็ดต่อสิบครับ มาที่สถิตครับเปิดทีเดียว ป๋าหมานโอ้โหยกสวยครับ หยอดครับเอาครับชิดภูพานเล่นเองเลยครับห่าง เอาครับป๋าหมานเก็บได้ไหลเข้าไป เอาครับป๋าเบิ้มเก็บครับป๋าเบิ้มอนุชไหลขึ้นมาห่างเหมือนกันเอาครับดูป๋าหมานป๋าหมานเปิดเปิด ปาตีแก้ไปก่อนเอาครับดูว่าโอกาสของฝั่งนู้นนะไหลเข้ามาตีสถิตเปิดได้เข่าครับยกเอง โอ้โห ยังไม่เกมครับเปลี่ยนส่งครับสวัสดีน้องพงษ์นะครับ เอฟ ซี พี่มัดจ้าสวัสดีครับ ตุ้มตามนะครับ พี่มัดไล่เมียไปนอนแล้วนะครับพี่มัดนะ สิบต่อสิบเอ็ด ตัด ลูกนี้ เสิร์ฟแบบนี้ครับปลายเกมครับวัดเกินครับ เต็มใจ ไม่กลัวเมียไม่รู้ไงว่าอยู่สนามนะครับ แกล้งมาปลดปรากฏตัวนะครับ มาสนามพี่โยนบ้างแอดไม่มีโอกาสได้ไปเลยครับ นี่ก็เพิ่งจะเข้าสนามวันแรกนะครับผม ก็ ก็เกมแล้วนะครับอืมสิบสองต่อสิบแต้มนะครับ เอาแล้วเป็นเกมแก้ของฝั่งนี้นะครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับ ป๋าตีสามคนนะครับรอทำครับได้ไปสิบแต้มครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับ